มีเคสเคสหนึ่งจะมา แบ่งปันกับพวกเรานะคะ เป็นแนะนำก่อนนะคะ แนะนำตัวเองดีกว่าค่ะ
กศิลาโชติธีรประภานะคะ เป็นพยาบาล
อือฮึ
ค่ะ อยู่โรงพยาบาลสมเด็จ
อือฮึ
แต่ว่าออกมาได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
อือฮึอืม
มาประกอบธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ สวยไหมคะ <laughs> ไม่ต้องทายอายุ รับรองทายไม่ถูก
ไม่ต้องทาย
รับรองรับรองทายไม่ถูกนะคะ พี่ป้อมเคยทำวีเนียร์มาครั้งหนึ่งแล้ว หลายปีแล้วเนาะ น่าจะ
ประมาณแปดปี
น่าจะ น่าจะประมาณ แปด ปีได้ ว่าตอนนั้นเหงือกร่นเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีช่องว่างระหว่างซี่ฟัน
ล่นล่นล่นเยอะค่ะล่นเยอะ แล้วมันไม่สวย
วันนี้หมออยากจะคุยกับพี่ป้อมนะคะ นิดนึง อยากจะถาม
ค่ะยินดีค่ะ
อยากจะถามความรู้สึกอะ
หลายครั้งค่ะ ครั้งแรกก็คือพิมพ์พิมพ์ก่อนกรอฟันแล้วก็พิมพ์ แล้วก็กลับใส่ตัวพลาซิโบกลับไปบ้าน
อืม อืม
แล้วก็รอจนกว่าพิมพ์จะเสร็จก็กลับมาใส่อีกรอบนึง
อืม อืม
ก็กว่าจะเสร็จ หลายหลายรอบอะค่ะ
อืม
หลายรอบ
เรามาทำวีเนียร์ครั้งนี้เพราะว่าเราตรวจเจอว่าวีเนียร์เดิมอ่ะมันมีการรั่วแล้วมันมีการผุเนาะ ทำวีเนียร์แล้วหรือว่าทำครอบฟันแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ตลอดชีวิตจริงๆมันมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าการที่เราทำครอบหรืออุดฟันหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะมันสามารถที่จะกลับมาผุซ้ำได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม เวลาที่มันผุแล้วเราก็จะต้องแก้ไข แล้วเคสเนี้ยพี่ป้อมเคยทำวีเนียร์มาทั้งหมดหกซี่ข้างหน้า ค่ะแล้ววันนี้เราจะมาแก้แค่หนึ่งซี่ อันนี้เป็น challenge มากๆ คือเป็นความท้าทายมากที่จะทำฟันซี่เดียว
ให้สีมันเหมือน
ให้ ให้สีเหมือนแล้วก็แมทช์กับสิ่งที่เคยทำมาเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นเป็นความท้าทายซึ่งก็ได้เคยแจ้งกับพี่ป้อมเหมือนกันว่ามันยากมากนะพี่
แต่ในใจคิดว่าไม่เกินความสามารถของหมอ
โอ้ค่ะพี่คนทำนี่ก็แบบโอ้ลุ้นมากๆเนี่ย
เพราะว่างานยากกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยมาเริ่มทำแล้วก็รื้อออกนะคะ เราก็ใช้ตัว แคท แคม นะคะ ใช้ CEREC แคท แคม ในการที่จะสแกนพิมพ์ปากแบบดิจิทัล แล้วก็ออกแบบทำยังไงให้รูปร่างเขาเหมือนกับ ฟันซี่ตรงข้าม เพราะว่าซี่ที่เราทำเป็นฟันคู่หน้า เป็นฟันคู่หน้าที่เวลาเราสร้างงานออกมาจะต้องให้ดูแบบกลมกลืนกัน ตอนพิมพ์ปากพี่ป้อมรู้สึกยังไงบ้าง
คือ
รู้สึกไหมว่าพิมพ์ปาก
ไม่ ไม่รู้สึกอะแต่แต่มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยน่าจะกำลังใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำอะไรกับฟันสักอย่างหนึ่งก็ฟังเสียงมันเออเสียงมันก็เพราะดีนะ นอนไปก็ฟังไปแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
ไม่รู้ว่าว่ากำลังถูกพิมพ์ปากถูกบันทึก
ฮ่าฮ่า
อยู่ใช่ไหมคะต่างกับตอนที่เราพิมพ์ปากแบบนั้น
ฮ่าฮ่า อันนั้นรู้เลยค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการกัดฟันต้องมีการใช้ไอ้ตัวซีเมนต์เข้าไปเพื่อพิมพ์แล้วเราก็ต้องกัดก็ความรู้สึกตอนนั้นมันก็
อ่า
เอ่อผะอืดผะอมนิดหน่อยแต่ตอนนี้
อ่าฮะอ่า
เออไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกแบบ
ชิลมาก
อืม แล้วตอนที่เห็นชิ้นงานแล้วมาลองพี่ป้อมโอเคกับมันไหมคะ
โอเคมาก
อืม
คือคือในใจคิดตอนนอนทำเนี่ยคิดว่ามันสีมันอาจจะเพี้ยนนิดนึง มีการเพี้ยนแล้วคิดว่าคือที่กลัวคือเออเป็นคนยิ้มแล้วมันจะเห็นฟันค่อนข้างเยอะกลัวว่ายิ้มออกมาแล้วเนี่ยฟันมันจะแบบ
อืม อืม
มันจะไม่แมทกันแล้วมันไม่สวย
อืม ค่ะ
แต่พอออกมาเออสีมันกลืนจนจำไม่ได้ว่าซี่ไหน
นี่ <laughs> ก็สรุปว่าวันนี้ภารกิจของเราก็
ก็ก็โอเค เสร็จสิ้น
สำเร็จลุล่วงนะคะจากเดิมทีที่หมอก็ลดความคาดหวังของพี่ป้อมไว้นิดนึงเหมือนกันว่าอย่าคาดหวังนะพี่บางทีแต่ซี่เดียวแล้วแบบว่ามันทำแล้วมันแบบไม่
ค่ะ
ไม่ชอบใจนะคือด้วยความที่พี่ก็เป็นคนสวยยิ้มออกมาสวย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> ยิ้มออกมาสวยแล้วตัวหมอเองก็อยากจะทำออกมาให้สวยๆด้วย
คือเชื่อมั่นมากคือเชื่อถืออะค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ก็ต้องมาทำอยู่แล้ว ไม่คิดว่าจะผิดหวัง แล้วก็ไม่ผิดหวัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณที่
ค่ะ
ให้หมอมีโอกาสดูแลนะคะปฏิบัติการของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะสุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะจบงานด้วยการทำวีเนียร์เพียงซี่เดียวนะคะให้กลมกลืนกับ
ค่ะ
ฟันซี่อื่นๆโดยที่เราไม่ต้องสูญเสียฟันข้างๆอีกไม่ต้องไปทำอะไรกับฟันข้างๆก็นับว่าเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เรานำเอามาใช้นะคะเพื่อประโยชน์สำหรับคนไข้แล้วก็ประโยชน์ของชาวชลบุรีหรือใกล้เคียงนะคะถ้าสนใจคิดว่าอยากจะมา วีเนียร์หรือครอบฟันที่เรามีเวลาจำกัดหรืออยากเสร็จเร็วเทคโนโลยีของ แคด แคม ของ Digital Crown Digital Veneer ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้นะคะ โอเคก็ขอบคุณพี่ป้อมมากนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ